นิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว กลายเป็นตัวหนอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา นั่งลงค่ะ ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเหมียวร้องเรียกเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงลายไต่ขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ อ่า อ่า ที่ไหนก็ร้องได้ อ่า เด็กๆตั้งใจฟังคุณครูนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรกันคะ หน่วยของเล่นของใช้ อ่า เดี๋ยววันนี้คุณครูรินมีอะไรเอ่ย อ่า เด็กๆอยากอยากอยากมาล้วงไหมคะว่าข้างในคืออะไร อ่า อ่า ถ้าใครอยากออกมา เรามาสร้างข้อตกลงกันก่อน คนที่จะได้ออกมาต้องนั่งให้เป็นระเบียบ คุยกันได้ไหมคะ คุยกันได้ไหมคะ ไม่ได้ อ่า แล้วก็นั่ง นั่ง นั่งแบบนี้ได้ไหมเนี่ยนั่งแบบอ้าแขนอ้าขาได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องนั่งให้เป็นระเบียบ เอามือจับหัวเข่าไว้ ถ้าใครตั้งใจฟัง คุณครูรินจะให้ออกมาหยิบ เราฟังนะ สมมตินะ คุณครูรินจะให้ออกมาหยิบ จะมีของเล่นกับของใช้ เด็กๆก็รู้แล้วใช่ไหมว่า ของเล่นมีอะไร ของใช้มีอะไรใช่ไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นคุณครูรินจะให้เด็กออกมาแล้วหยิบ สมมติคุณครูรินหยิบได้ อันนี้เป็นของเล่นหรือของใช้คะ ของเล่น อ่า เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวแตนแตนแตนอันนี้คืออะไรคะ เป็น เป็นของเล่นหรือของใช้คะ ของใช้ อ้าว ทำไมเก่งจังเลย ทำไมเก่งจังเลยคะ อ่า ถ้าใครตั้งใจเรียนคนนั้นก็จะตอบได้ใช่ไหมคนนั้นเป็นคน คนเก่งใช่ไหม อันนี้ เป็นของอะไรคะ ของใช้ คุณครูเอามาแต่งหน้าได้ไหม ไม่ได้ อ่า อันนี้คืออะไรคะ ของอะไร ของเล่นอ่าเพราะฉะนั้นคุณครูจะให้คนที่นั่งเรียบร้อยที่สุดออกมาก่อนแล้วหยิบขึ้นมาแล้วตอบคุณครูว่าเป็นของเล่นหรือของใช้โอเคไหมคะอ่านั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงตรงหรือยังคะ ตรงหรือยังคะ
ตรงแล้วค่ะ
อ่าอู้เด็กๆน่ารักกันทุกคนเลยสงสัยจะได้ออกมาทุกคนเลย
ได้ออกมาทุกคนแน่นอน
อ่าเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องตั้งใจฟังแล้วเวลาเพื่อนออกมาพูดเด็กๆต้อง จำด้วยนะว่าเพื่อนตอบเป็นของเล่นหรือของใช้เดี๋ยวครูจะให้เด็กถามว่าอ่า เพื่อนตอบเป็นอะไรเดี๋ยวครูจะถามว่าอ่าหนูนาเมื่อกี้โชตะตอบเป็นของเล่นหรือของใช้หนูนาต้องจำให้ได้โอเคไหมคะอ้าวใครนั่งเรียบร้อยสุด ตะวันมาเลยลูก
ไปเลย
มา
ตะวันตะวันของมากเลย
อ่า อ่าล้วงไป
ได้อะไร ห้ามแอบบอก
อ่าเพื่อนดูนะเพื่อนตั้งใจฟังนะคะอ่านี่คืออะไรคะ
สีสอง
สีหรือดินสอ
สี
อ่าเป็นของอะไรคะอ่ะตะวันตอบดังๆเป็นของอะไรคะ
ของใช้
ของใช้ถูกไหมคะ
ถูก
อ่าปรบมือให้ตะวันหน่อยอ่าวางไว้อ่ามาเดี๋ยว อ่าใครนั่งเรียบร้อยอีก ลีอามาค่ะลีอา อ่านั่งเรียบร้อยเดี๋ยวครูจะให้ออกมาทุกคนเลย
อย่าห้ามแอบส่องนะ เมื่อกี้เขาได้แค่สีฟ้าแล้วเขาก็ตก
อ่าเพื่อนๆดูดูนะเพื่อนๆดูอ่าได้เหมือนกันเลยอันนี้อะไรคะอ่ะ
สีสอง
ดินสอหรือสีคะ
สีสอง
ดินสอหรือสีดูสิ
สี
สีเป็นของอะไร
ใช้
ของใช้อ่ะไปนั่งที่ค่ะอามา อ่า ออนิวชายมาค่ะออนิวชาย
เอาเอาเอา
อ่าเด็กๆต้องตั้งใจฟังนะไม่งั้นตอบไม่ได้นะคะอ่าออนิวชายล้วง อ่าหันหน้าไป อันนี้เป็นของเล่นหรือของใช้คะ ของเล่นมันคืออะไรคะ บล็อกไม้ถูกไหมคะอ่าปรบมือให้เพื่อนหน่อยอ่าน้องพิมพ์มาค่ะน้องพิมพ์ใครนั่งไม่เรียบร้อยไม่ได้ออกมานะคะ อ่าล้วงไปเลยแทนแทนแทน แทนแทนแทนอ่าหันหน้าไปมันคืออะไรคะ คือกาวเป็นของเล่นหรือของใช้ ของใช้ถูกไหมคะ อ่าปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะไปนั่งลงอ่ามาต่อไป น้ำขิงมาค่ะน้ำขิง
เอาเอาเอา
อ่าแทนแทนแทน แทนแทนแทน อ่า หันหน้าไปคืออะไรคะ อย่างเป็นของอะไรคะ
ใช้
ของใช้ อ่า อันอันมาค่ะอันอัน
มีเยอะไหมครู
อ่าดูนะเยอะมาก
เยอะกว่านี้ดิ
อ่าหันหน้าไปเป็นอะไรคะ
ของ
ของเล่นถูกไหมคะ ถูก อ่า เก็บขาค่ะ เก็บขา แตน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  หนูนามาค่ะ หนูนา หนูนานั่งเรียบร้อย
เอาเอา มาแต่สอง
อ่า ไม่ส่องมองไม่เห็น เพราะว่าเป็นกล่องที่มองไม่เห็น อ่า หันหน้าไปถามบอกเพื่อนซิเป็นอะไรคะ
ไม่เป็น
เป็นของเล่นถูกไหมคะ ถูก อ่า
อะไรอ่ะหนูนะ
อ่า มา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 ปอมมาค่ะ
สอง
แตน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  อ่ะดูนะดูนะ ผมได้อะไรตะวันดูนะ ผมได้อะไร ทำไมผมได้ของใหญ่จัง ไหนดูดูล้วงให้ อ่ะเอาใหม่อ่ะจับเอาใหม่อ่ะ ล้วงใหม่
รู้ว่าของแม่อะไร
อ่า หันหน้าไปบอกเพื่อนนั่น อันนี้คืออะไรคะ คืออะไรของเล่นหรือของใช้ ของเล่นถูกไหมคะอ่ะปรบมือให้ปอมหน่อยปอมมาวางไว้ลูกเอาวางไว้ อ่า ไอเดียมาเดียมา
เดียเดียเดียเต้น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 
ล้วงครับ อ่า หันหน้าไปบอกเพื่อนคืออะไรคะ
บอก
ของเล่นถูกไหมคะ ถูก อ่าวางไว้ น้องกรีนมาค่ะ น้องกรีน
บอกไม่บอกไม่บอกไม่บอกบอกบอกอันอันได้ยัง ได้ดิ ทำไม
ว้าว
ได้
ต้องจับ
แล้วทำไมได้
อ่า
ได้ยัง
อันนี้คืออะไรคะ แป้งเป็นของเล่นหรือของใช้ ของใช้ถูกไหมคะ อ่า ปรบมือให้เพื่อนหน่อย อ่า พลอยใสมาพลอยใส อ่า ทั้งหมดเก็บขา เก็บขา อ่าล้วง
ได้ ยังไม่ออกมา
นี่ค่ะ อันนี้เป็นอะไร เป็นของเล่นหรือของใช้ ของใช้ถูกไหมคะ อ่า นั่งตัวให้ตรง นั่งตัวให้ตรง ใครไม่ต้อง
กระโดด ลงเลย
เก็บขา อ่า ตีน้อยออกมา
ไอ้น้อยยังไม่ได้ตัด แล้วก็ จะตัดไปแล้ว ยังไม่ได้ไป
ล้วงอ่ะ อ่า บอก บอกเพื่อนคืออะไรคะ
อ่างเล่น
ของเล่นถูกไหมคะ อ่าวางไว้ มีนามา มีนา อ่า มีนามา เราดูนะ แตน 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 อ่า ดู ดูนะ มีนาจะตอบถูกไหม เพื่อนเพื่อนดูนะว่ามีนาจะตอบ อ่า มีนาของเล่นหรือของใช้คะ ของเล่นหรือของใช้คะ ถูกไหม ของใช้ถูกไหมคะ ถูกไหมคะ ของใช้ถูกไหมคะ ไม่ถูก อ่า บอกเพื่อนคือของเล่นหรือของใช้ ของเล่น มันคือของเล่นเข้าใจไหมคะมีนาอ่ะไปนั่งลงไปอ่ะไปนั่งลงค่ะ โฟกมายังโฟกมามาโฟก
ไอเดียก็ยังไอเดียไม่
อ่าใครนั่ง
หนูก็ยังไม่ได้ไป
ใครนั่งไม่เรียบร้อยไม่ได้ออกมานะจ๊ะอ่าอ่าอันนี้คืออะไร เป็นของเล่นหรือของใช้คะ ของใช้ถูกไหมคะอ่าโชตะมาแทนแดนแดนอ่าล้วงไปจะหมดยังมีนานั่งลงค่ะนั่งลงเร็วๆ
อะไรอะไร
อ่าหันหน้าไปเป็นของเล่นหรือของใช้คะอ่ะเพื่อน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 ๆตั้งใจฟังนะว่าโชตะได้ของเล่นหรือของใช้อ่ะตอบเพื่อน
ของใจ
ถูกไหมคะอ่ะตบมือให้หน่อยอ่ะนั่งลงมาออนิวมาค่ะออนิวของโชตะไปนั่งดีๆไม่งั้นคุณครูจะไม่ให้ออกมานะคะใครดื้อแบบนี้คุณครูเห็นไหมคุณครูไม่อยากให้ออกมาเพราะอะไรคะอ่าอันนี้เป็นของแก้วของแก้วน้ำของเล่นหรือของใช้คะของใช้อ่ะวางลงตั้งมาตั้งตั้งมาตั้งอ่าเป็นของเล่นหรือของใช้ดูนะดูตังได้อะไรของเล่นถูกไหมคะอ่าสมายมาสมายของได้แล้วอ่าทุกคนหันหน้ามาข้างหน้าค่ะอ่าอันนี้ได้อะไรคะกรรไกรเอาลงพร้อมออกมายังคะอ่าแตะหัวแตะไหล่แตะหัวแตะไหล่แล้วก็ปรบปรบปรบแตะหัวแตะไหล่แล้วเอามือกอดอกอ่านั่งตัวตรงเมื่อกี้เด็กๆได้ออกมาล้วงกล่องปริศนากันทุกคนแล้วใช่ไหมคะใช่ไหมคะอ่า
เราบอกว่ากล่องปริศนา
แล้วมีอะไรบ้างกล่องในกล่องปริศนามีอะไรบ้างคะมีทั้งของเล่นแล้วก็ของใช้แป้งเป็นของเล่นหรือของใช้คะของใช้กาวเป็นของเล่นหรือของใช้คะของใช้แล้วรถเป็นของเล่นหรือของใช้คะของเล่นกรรไกรเป็นของเล่นหรือของใช้คะของใช้ปากกาเคมีเป็นของเล่นหรือของใช้คะของใช้บล็อกไม้เป็นของเล่นหรือของใช้คะของเล่นแก้วน้ำนี่เป็นของเล่นหรือของใช้คะอ่าเด็กๆเก่งจังเลยอ่า
เฮ้ย
อ่าหันหน้ามา หันหน้ามา
แล้ว
อ่าหันหน้ามาค่ะ
เราบ้านเรา เราตัว
เดี๋ยวครูจะพาร้องเพลง
อะไรอ่ะ
เวลาเด็กๆเล่นของเล่นเสร็จ เด็กๆต้องร้องเพลง เดี๋ยวครูจะพาร้อง เดี๋ยวครูจะร้องให้ฟังก่อนรอบหนึ่ง อ่ะเด็กๆปรบมือนะคะ เดี๋ยวครูจะร้อง เก็บของกันให้ถูกที่ เก็บดีๆ อย่าวิ่งซุกซน มาช่วยกันเก็บทุกคน มาช่วยกันเก็บทุกคนหนูหนูเชื่อคนช่วยกันคนดี ช่วยกันช่วยกันคนดีอ่ะเด็กๆร้องตามคุณครู เก็บของกันให้ถูกที่ เก็บดีๆ อย่าวิ่งซุกซน มาช่วยกันเก็บทุกคน มาช่วยกันเก็บทุกคนหนูหนูอย่าซนช่วยกันคนดี ช่วยกันช่วยกันคนดีอ่ะเด็กๆลองร้องดูสิ
ปูไม่อยาก
ค่ะรู้แล้วค่ะ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะให้โชตะออกมาเลยค่ะ โชตะออกมา
ตัวตา
เดี๋ยวเราจะมาถามโชตะว่าเมื่อกี้โชตะล้วงได้อะไรของเล่นหรือของใช้ โชตะล้วงได้อะไรครับ
ล้วงหน้าของใช้
ล้วงได้ของใช้ได้อะไร
ของเล่น
ได้ดินสอจำได้ไหมตัวเองได้อะไร ดินสอเป็นของเล่นหรือของใช้คะ
ของใช้
ของใช้ถูกไหมคะ อ่าปรบมือให้เพื่อนหน่อย อ่าลีอาออกมาลีอาออกมา อ่าลีอาออกมาค่ะ อ่าลีอาได้ได้ของเล่นหรือของใช้คะโชตะ
โดยของใช้
หนึ่ง ได้ของใช้ได้อะไรคะ
เสือและสี
ได้สีถูกไหมคะ ถูกอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย เพราะฉะนั้นเด็กๆรู้แล้วว่าของเล่นคืออะไรของใช้คืออะไร เพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆเล่นเด็กๆใช้ ใช้ให้มันถูกต้องโอเคไหมคะ อ่า วันนี้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ได้จบลงแล้ว ต่อไปคุณครูดินจะพาเด็กๆทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ พร้อมหรือยังคะ อ่า